ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับน้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมไวตามิลแชมป์
ได้เวลาของซุปเปอร์เกมประหยัดพลังงานครับหัวหน้าแก๊งขี้เกียจรอพวกเราอยู่แล้วครับ
โอ้โห มาถึงในด่านของน้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลแชมป์ครับ <laughs> ในด่านนี้เด็กๆต้องช่วยกันปรับอุณหภูมิแอร์จาก สิบแปด องศาให้เหลือ ยี่สิบห้า องศาจะได้ประหยัดไฟ <laughs> และตอนนี้ครับคนที่มาถูกจับเป็นตัวประกันก็คือมาสเตอร์ชวัตครับ โอ้โห คนแรกพร้อมอยู่แล้วกับน้องไอที เอาละครับถ้าพร้อมแล้วไป ไอทีครับ ห่วงแรกครับห่วงที่สอง มาแล้วครับห่วงที่สามเฮ้ย เอาละครับ <laughs> หัวหน้าแก๊งมาแล้ว ว้ายอาล่วงน้ำเอาปอกมาแบ่งเลย <laughs> มาถึงน้องคิมครับเตรียมตัว ไปได้ คิมมาแล้วครับ คิมดูตัวหนักๆ เฮ้บ มับ ล่วง ล่วง มาแล้ว <laughs> คิมคิมเห็นหัวหน้าคิมตกใจเอาโดดโดดลงน้ำเลย <laughs> เอาละครับมาถึงคนสุดท้ายน้องเอสครับถ้าพร้อมแล้วไปได้ครับ เอาละครับน้องเอสครับ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งห่วง คุณครูบอกว่าช่วยครูด้วยถ้าครูกลัวแล้ว หัวหน้ามายังหัวหน้าจะมาแล้ว เฮ้ย เออ <laughs> ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณครูโดนแป้ง วาย และในด่านของน้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลแชมป์ไม่มีเด็กคนไหนปรับอุณหภูมิแอร์ได้เลยเย้
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย โจทย์ข้อนี้พี่ซุปขอท้าคนตัวสูงครับ ฟ้าใสครับใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์นะครับกระโดดคว้าบอลภายในเวลาที่กำหนดถ้าทำได้รับห้าวินาทีครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ กาจังหวะครับกาจังหวะกาจังหวะ มีเวลาครับมีเวลา นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวกลับมากลับมา มาพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าไม่ทันเวลาจ้า เวลาสะสมยังอยู่ที่ศูนย์วินาที ตอนนี้ยังไม่มีเวลาสะสมเลยนะครับมาปลูกต้นไม้กันดีกว่าเผื่อว่าเวลาจะเพิ่มขึ้นครับเชิญครับ
มาถึงในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับด่านนี้ต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อยับยั้งน้ำป่าเพราะว่าเดี๋ยวน้ำท่วมคุณครูและตอนนี้อยู่กับมิสนภาพร ต้นไม้ต้นแรกครับที่จะมาช่วยคุณครูหรือจะมาซ้ำคุณครูเนี่ยชื่อว่าน้องทรีครับ ไปได้ ทิกทิกเอ้ยที่ว่าทิกล่วงอ่ะ แด่ ดื้อเอาละครับทิกเข้าที่แล้วปลูกต้นไม้แล้วครับ จะทันหรือเปล่าน่ากลัวจังเลย มาแล้ว ว้ายอุ้ยอ่ะ ว้าย มาถึงน้องโบนัสครับ ไปได้ โบนัสครับโบนัสเม้มปากมาไกลครับมัม มา โอ้โหโบนัสค่อยๆย่องมาครับนั่งได้แล้วปลูกต้นไม้ครับ น้ำป่ามา เร็วเร็วเร็วเย้ เอายาสระผมไหมครับครูมาน้ำป่าโอ้โห มาถึงน้องซันแล้วไปได้ครับ ซันมาอันนี้เราไม่วัดเร็วไม่เร็วไม่สนใจมันอยู่ที่ตรงนี้ เฮ้ยซัน เชียร์ไปเถอะ ไม่ทันไม่ทัน หน้าโมหน้าโมหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าโม มาเร็ว
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าซันจะปลูกต้นไม้ได้ทันก่อนน้ำท่วมหรือเปล่าครับภูมิว่าไงครับ
ทัน
ทันนะครับฟ้าใส
ทันค่ะ
ทันเพราะอะไรครับ
ทันเพราะว่า ไอ้ลูกบอลมันอยู่ตรงเนี้ยต้นไม้ ลูกบอลอยู่ต้นไกลต้นไม้เกือบใกล้ถึงแล้วมันน่าจะทัน
น่าจะทันนะไอเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยนะครับแม็ก
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยเพราะอะไรครับ
เพราะว่า ต้นไม้มันกำลังจะขึ้นมาแล้วครับ
อ่า
ลูกบอลมันอยู่ห่างกว่า
น่าจะทันนะครับกองเชียร์เห็นด้วยไหมครับ พวกเราทายว่า แม่เพื่อนมั่นใจซันมากนะครับซันอย่าให้เพื่อนผิดหวังเชียวนะครับ
อาจู และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้มีคนปลูกต้นไม้ได้หนึ่งต้น
ถูกต้องครับ ได้เวลาสะสมแรกแล้วครับห้าวินาทีครับและยังมีอีกสองเกมให้ลุ้นด้วยนะครับทางบ้าน Facebook ซุปเปอร์จิ๋วรออยู่เสื้อยืดซุปเปอร์จิ๋วก็รออยู่สักครู่กลับมาพบกันครับ ดีใจด้วยดีใจด้วยได้ห้าวิแล้ว
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่